สปอยซีรีส์เรื่องบางกอกคณิกา EP ที่ 4 และ 5 หลังจากที่กุหลาบ โบตัน และเทียนหยด ไม่สามารถหาเงินได้ครบ 10 ช่างภายใน 15 วันได้ทัน เทียนหยดจึงถูกคนของขุนณรงค์มาลากตัวไป บอกว่านี่ครบกำหนดแล้ว เทียนหยดยื้อและต่อต้านสุดชีวิต แต่ในที่สุดก็ต้านแรงชายไว้ไม่ไหว เธอถูกนำไปถึงเรือนขุนณรงค์จนได้ ขุนณรงค์ที่รอพร้อมอยู่แล้วก็ยิ้มกริ่ม วันนี้เขาจะได้พิชิตพรหมจรรย์ของเทียนหยด หญิงที่เขาใฝ่ฝันและรอคอยเสียที ด้านกุหลาบและโบตันก็ยังไม่ยอมแพ้ พวกเธอพยายามไปเรียกราตรีที่ห้อง เพื่อที่จะขอร้องไม่ให้ขายเทียนหยดให้ขุนณรงค์ ทั้งสองเรียกราตรีอยู่นาน แต่ราตรีก็ไม่ยอมเปิด ภายในห้องราตรีร้องไห้อย่างหนัก เธอเสียใจที่เธอไม่อาจช่วยอะไรเทียนหยดได้เลย กุหลาบพยายามคิดหาทาง เธอจึงไปปรึกษาเกื้อ เกื้อบอกว่าเงินที่ยังขาดอยู่2 ช่างให้ไปเอาที่ร้านเขา ทั้งหมดจึงไปที่ร้านเกื้อเพื่อที่จะเอาเงิน เมื่อไปถึงเกื้อเปิดหาเงินในตู้ แต่หาแล้วที่ร้านกลับมีไม่พอตามที่ต้องการ กุหลาบเศร้าเสียใจ เกื้อพยายามปลอบใจกุหลาบ เขารู้ว่ากุหลาบกำลังทุกข์ใจและกำลังต่อสู้อยู่กับอะไร เกื้อจึงบอกว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยให้เธอสู้อยู่เพียงลำพัง ยังไงเขาก็จะพยายามหาทางช่วย เมื่อเกิดศึกชิงแขกระหว่างหอมณีจรัสและหอบุพชาติขึ้น ทำให้ทัพทิมไม่พอใจที่แขกถูกดึงกลับไปดูโชว์ที่หอบุพชาติจนหมด เธอและพวกจึงตามมาหาเรื่องกุหลาบไม่หยุด เมื่อตามไปเจอกุหลาบและเกื้อที่ร้าน จึงพูดจาดูถูกว่ามัวแต่มากกโสเภณีแบบนี้จะหมดตัวเสียเปล่าๆ ทับทิมเหยียดหยามกุหลาบจนเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง กุหลาบตบหน้าทับทิมอย่างหนัก พร้อมด่าว่าเป็นโสเภณีแก่ ทับทิมตบกลับและเกิดเหตุชุลมุนขึ้น ทั้งสองถูกจับแยกเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตไปมากกว่านี้ ในขณะที่ทุกคนกำลังหาทางช่วยเทียนหยด ขุนณรงค์ก็กำลังเคลิบเคลิ้มอยู่กับการที่ได้เห็นเทียนหยดถูกมัดมือมัดเท้าและพร้อมจะตกเป็นของเขาในไม่ช้า เขาคิดการร่วมเพศที่แสนซาดิสและจะกระทำการโชว์การเสพพรหมจรรย์ของเทียนหยดให้ทาสทุกคนในเรือนได้ดู ให้คนเอาผ้าขาวบางมาล้อม ทำให้ทุกคนเห็นการร่วมรักในทุกกระบวนท่าชัดเจน เทียนหยดทุรนทุรายและดิ้นสุดชีวิต แต่ยิ่งเทียนหยดดิ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ขุนณรงค์หื่นกระหาย ณรงค์ถูกเลื่องลือเรื่องการมีรสนิยมการร่วมเพศอย่างซาดิสรุนแรง ยิ่งผู้หญิงที่เขาอยากได้ยิ่งดิ้นรนร้องขอชีวิตและต่อสู้มากแค่ไหน เขายิ่งหลงไหลและยิ่งชอบ เขาจะใช้กำลังข่มขืนผู้หญิงจนสำเร็จทุกครั้งไป เทียนหยดดิ้นสู้ ต่อต้านและตะโกนด่า ใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีเพื่อที่จะดิ้นเอาชีวิตรอด ราตรีตัดสินใจว่าเธอจะเอาเทียนหยดคืน กุหลาบ โบตัน นาดและเกื้อ ตกใจแต่ก็ดีใจที่ราตรีจะไปช่วยเทียนหยด ราตรีและคุณพระนเรนรีบมุ่งหน้าไปที่เรือนขุนณรงค์กุหลาบ เกื้อ โบตัน และนาดก็ตามไปไม่ห่าง รถลากพยายามรีบเร่งให้แล้ว แต่ก็ยังไม่ทันใจ กุหลาบบอกให้เร่งฝีเท้าให้หน่อย ราตรีร้อนใจ ในใจก็หวังว่าเทียนหยดจะยังไม่ถูกขุนณรงค์ทำลายพรหมจรรย์ แต่เมื่อไปถึงทุกคนก็ต้องช็อก สิ่งที่เห็นก็คือขุนณรงค์ล้อมผ้าให้คนดู เทียนหยดดิ้นรนเพื่อที่จะเอาตัวรอดให้ได้ แต่ได้ถูกมัดมือมัดเท้าและถูกจับแก้ผ้า ไม่มีใครช่วยเหลือเธอได้เลย สุดท้ายเทียนหยดก็ตกนรกทั้งเป็น ราตรีเสียใจที่ไม่สามารถช่วยเทียนหยดไว้ได้ทัน เธอพยายามเก็บความรู้สึกไว้ไม่ให้กุหลาบและโบตันรู้ กุหลาบและโบตันรู้สึกเหมือนราตรีกำลังมีอะไรปิดบังอยู่ จึงพยายามคาดคั้น แต่ราตรีไม่ยอมบอก เพราะเธอกลัวว่าพระยาจรัญจะทำอะไรก็ได้เพื่อไม่ให้เธอเจอกับลูกอีก ปริศนาขุนนางกับโสเพณีที่อยู่ในมือของพระยาจรัญเป็นตัวประกันหนึ่งที่เอาไว้ต่อรองให้ราตรีทำทุกอย่างตามที่พระยาจรัญต้องการ ในขณะที่กุหลาบยังไว้ใจพระยาจรัญมาก เธอไม่รู้เลยว่ากำลังไว้ใจคนผิด คนที่อยู่เบื้องหลังการขายเทียนหยดให้ขุนณรงค์รวมถึงการขัดขวางไม่ให้ทั้งสามคณิกาไถ่ตัวได้ทัน ก็คือพระยาจรัญนั่นเอง เมื่อพระยาจรัญรู้ว่าราตรีจะไปขัดขวางขุนณรงค์ทั้งที่ขายเทียนหยดให้ไปแล้ว ก็โกรธราตรีมาก เขาทำร้ายราตรีอย่างหนักหน่วงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พระยาจรัญยังคงขู่ที่จะประจานเรื่องขุนนางกับโสเพณี กุหลาบและโบตันสงสัยในความลับที่ราตรีไม่ยอมเปิดปากบอก พวกเธอจึงพยายามค้นหาความจริงด้วยตัวเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เป็นกำลังใจให้พวกเธอต่อสู้เพื่อปลดแอกได้สำเร็จ ในบางกอกคณิกา EP ต่อไปนะคะ